สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สาม กับ หก แปด กับ หนึ่ง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามหก สามแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกแปด สามแปดหนึ่ง หกแปดหนึ่ง สามหกหนึ่ง หกแปดหก กับสามหกศูนย์ จับคู่ก็สามหนึ่งหนึ่งสาม สามหกหกสาม หกแปดแปดหก หนึ่งหกหกหนึ่งนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปสามัคคี วี หกกับเก้า เจ็ดกับศูนย์ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกหก หกเจ็ด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด หกเก้าศูนย์ เจ็ด หกเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดห้า แปดเจ็ดศูนย์ นะคะ หกมาเหมือนกันเด้อนี่ จับคู่ซื้อเอาเนาะมันง่ายดีเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ หรือเพื่อนๆจะจับเลขคี่ก็ห้าสามหนึ่ง เจ็ดสามหนึ่ง เก้าสามหนึ่งนะคะ แปดหกศูนย์ แปดหกสอง แปดหกสี่เนาะ เอาง่ายๆสั้นๆนะ อันนี้ก็เหมือนกัน สองหกศูนย์ สี่หกศูนย์ แปดหกศูนย์ เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าห้านะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนทุกแนวทางเด้อ สามัคคี วี กับสามัคคีปกตินะคะ วี ไอ พี ก็เฉพาะกิจเด้อวันนี้ โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ